เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
วันพุธที่ สาม ธันวาคมนี้ ใครคิดจะริรัก หรือคิดจะรวย ฟังทางนี้ด่วนครับ วันนี้เปิดมาด้วย มหัทธโนฤกษ์ฤกษ์แห่งเศรษฐี แต่ทำไมตำราถึงเตือนว่าซ่อนกับดัก โดยเฉพาะท่านที่เกิดปีชวด ฉลู และเถาะ วันนี้คุณมีความเสี่ยงมากกว่าใคร จะแก้เคล็ดอย่างไร สีไหนพารอด เวลาไหนพารวย คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันที่แม่นยำและเจาะลึกที่สุดกับเทวดาจ๋าถึงตาฉันยัง วันนี้ตรงกับวันพุธขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนหนึ่งปีมะเสงครับ ภาพรวมวันนี้เป็นวันที่มีพลังธาตุไฟสูงมาก ส่งผลให้เกิดความร้อนแรงทั้งเรื่องเงินและอารมณ์ครับ เริ่มต้นที่ข่าวดีก่อนครับ วันนี้ถือเป็นวันที่ประกอบการมงคลได้และถอยรถใหม่ได้ในบางเวลา เพราะอิทธิพลของฤกษ์เศรษฐีจะช่วยให้ช่วงกลางวัน งานเดินหน้าเงินสะพัดดีมาก ใครทำธุรกิจรีบกอบโกยช่วงตะวันยังไม่ตกดินนะครับ แต่ข้อควรระวังคือ ห้ามทำการมงคลที่เกี่ยวกับสตรีหรือผู้หญิงเด็ดขาด และระวังเรื่องเอกสารผิดพลาด เครื่องจักรเสียหาย ห้ามใช้อารมณ์แก้ปัญหา พอพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว การแข่งขันจะเดือด คู่แข่งอาจเล่นสกปรก ต้องระวังหลังให้ดีครับ ส่วนเรื่องหัวใจ ผมขอเตือนตัวแดงๆเลยครับ วันนี้ห้ามริเริ่มความสัมพันธ์จริงจัง ใครจะสารภาพรักพักก่อนครับ เพราะความรักวันนี้มักนำมาซึ่งความทุกข์ คู่รักเดิมๆก็ระวังเรื่องไม่เป็นเรื่องจะบานปลาย กลายเป็นทะเลาะใหญ่โต เพราะความวู่วามได้ครับ มาเช็คตัวช่วยกันบ้างครับ ใครอยากเฮงให้ใส่สีฟ้า สีน้ำเงิน สีขาว หรือสีเขียวครับ ส่วนสีชมพูพับเก็บเข้าตู้ไปก่อนนะครับ เป็นกาลกิณีเหมือนนี้ ช่วงเวลาทองจดนะครับ ศูนย์เก้าจุดสองเก้า ถึง สิบนาฬิกาสิบนาที สิบนาฬิกาสามสิบเก้า ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์ศูนย์นาที และ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้า ถึง สิบสองนาฬิกาสิบนาทีครับ ทิศโชคลาภหันหน้าไปทางทิศตะวันตก หรือตะวันตกเฉียงใต้ รับทรัพย์แน่นอนครับ มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุด เช็คปีเกิดของคุณด่วนครับ วันนี้เป็นวันมะเมียธาตุไฟ คนดวงดีคือท่านที่เกิดปีมะแม่ ปีขาน และปีจอ วันนี้ทางสะดวกลุยได้เลย แต่สามปีนี้ต้องระวังสูงสุดครับ หนึ่ง ปีชวดหนู วันนี้คุณปะทะเต็มๆห้ามใจร้อน ห้ามขับรถเร็วเด็ดขาด ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับสายตา หัวใจ และความดันครับ สอง ปีฉลู วัว จะรู้สึกอึดอัดเหมือนไฟหลุ่นก้น ระวังปากเสียงกับผู้ใหญ่ และระวังแผลผุพอง ไฟลวกครับ สาม ปีเถาะกระต่าย ระวังแตกหักกับคนรัก คำพูดจะสร้างศัตรูและของมีค่าอาจสูญหายครับ สำหรับเด็กเกิดวันนี้ ถ้าเกิดช่วงเช้าจะได้เป็นเถ้าแก่ แต่ถ้าเกิดช่วงค่ำจะเป็นนักวางแผนที่ฉลาดแกมโกงครับ ใครเกิดสามปีนักษัตรีที่เตือนไปบ้างครับ พิมพ์บอกกันหน่อยว่าวันนี้วางแผนจะแก้เคล็ดอย่างไร หรือใครจะไปถอยรถใหม่ พิมพ์คำว่าสาธุรับโชคกันไว้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่คุณรัก และกดติดตามช่องเราไว้ จะได้ไม่พลาดดวงแม่นๆแบบนี้ทุกวันสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนรวย รอด ปลอดภัย สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง